สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาชม เต่าซูคาต้าครับผมเป็นเต่าเลี้ยงครับผม เต่าตัวนี้ผมได้ลงไว้แล้วประมาณ คลิปที่แล้วประมาณเจ็ดเดือนที่แล้วครับผม มาวันนี้ตัวใหญ่ค่อนข้างมากเลยครับผม ประมาณครึ่งต่อครึ่งของคลิปที่แล้วเลยครับผม ตัวใหญ่มากครับ วันนี้พามาเดินเล่นครับผม ตอนเย็นๆครับ เต่าซูคาต้าเป็นเต่าเลี้ยงง่ายครับผม กินพวกหญ้าครับผม แล้วก็ผลไม้ครับผม วันนี้ตอนเย็นมีโอกาสก็พามาเดินเล่นครับผม เป็นเต่าน่าเลี้ยงครับผม เป็นเต่ายักษ์ อันดับสามของโลกครับ เต่าตัวนี้ผมเคยลงไว้แล้วครับผมประมาณเจ็ดเดือน ที่แล้วครับผม ตัวใหญ่ครึ่งต่อครึ่งเลยครับผม เป็นเต่าเลี้ยงง่ายครับ ถ้าโตเต็มที่แล้วก็ ใหญ่ครับผม กินค่อนข้างเยอะครับผม นานแล้วครับผมคือไม่ได้เอาออกมาเดิน ข้างนอกครับผมอยู่ในอ่างครับ อ่างปูนเต่าตัวนี้เป็นเต่าบกนะครับผม เป็นเต่าเดือยครับผม วันนี้ผมได้ตัดหญ้าในสวน ก็เลยเอาออกมาเดิน กินหญ้าครับผม ปกติก็กินพวกผักผลไม้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเลี้ยงเต่าครับผมเป็นเต่าที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ เป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่ครับผม เต่าซูคาต้านี้ครับผม เป็นเต่ายักษ์ครับผม น่าเลี้ยงอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ วันนี้ผมนำมาให้เพื่อนๆชม ความใหญ่ครับผม เพื่อเพื่อนๆจะ อยากเลี้ยงเต่ายักษ์ครับผม เต่าซูคาต้าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผม ที่น่าเลี้ยงครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ